ถึงเรื่องของการออกแบบปรับปรุงปากแม่น้ำโกลกของทีมน้องดอยนะคะสชปสิบเจ็ดนะคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอส่งต่อส่งต่อคนละหนึ่งนาทีนะคะ ส่งต่อจุดละหนึ่งนาทีค่ะนาย
ครับในส่วนของสำนักงานชลประทานสิบเจ็ดนะครับเราจะนำเสนอคือวัฒนธรรมการเรียนรู้ขององค์กรนะครับ เราใช้โมเดลปลาทูโมเดลนะครับหัวปลาก็คือ ซี เค โอ ความรู้มีสี่ระดับด้วยกันนะครับหนึ่งเรารู้ว่าเราไม่เราไม่รู้ว่าอะไรไอ้สองเรารู้ว่าเราต้องรู้อะไร อันที่สามเรารู้ว่าเราเก่งอะไร อันที่สี่เรารู้ว่าเราต้องทำไงระดับ ซี เค โอ ของเรานะครับอยู่ระดับที่สี่นะครับก็คือว่ารู้ว่าต้องทำยังไงเลย เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ย ซี เค โอ เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นประธานนะครับในการในการที่แก้ปัญหาอย่างมูโนะนะครับ เกิดพื้นที่ในเกิดน้ำท่วมทีนี้ในการแก้ปัญหาจะใช้กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับโดยใช้เครื่องมือของ เค เอ็ม นะครับอย่างตัวนี้นะครับเราเชิญเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญมามาปุ๊บรู้เลยว่าเกิดตัว sliding นะครับกำแพงเลื่อนไปสามสิบนาทีเกิดจากน้ำที่มันลอดใต้แล้วก็ยกตัวกำแพงสูงขึ้นนะครับเกิดการฉีกขาดและเกิดความพลิกคว่ำได้ปัญหาได้สาเหตุนะครับเอามาเอามาแก้ไขปัญหานะครับเราใช้ตัว sheet pile นะครับในการแก้ปัญหาเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยลอดมาเข้าข้างใต้พอน้ำไม่ลอดใต้ไม่เกิดการยกแล้วใช้ดินดินทับหลังท่อกับคอนกรีตนะครับตัวกดไว้นะครับแล้วก็เราก็ดูในพื้นที่ด้วยว่ากำแพงเนี่ยจะต้องไม่สูงเกิน สองจุดห้า เมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาต่างๆนะครับมาทำเป็นแผนนะครับซึ่งแผนตัวนี้มีทั้งระยะต้นระยะกลางระยะปลายใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะครับเกือบสามร้อยล้านบาทนะครับสามารถแก้ปัญหาได้ทันทีแล้วก็เอาความรู้นะครับในส่วนที่สามมาเก็บในคลังความรู้นะครับในส่วนของสำนักงานชลประทานสิบเจ็ดนะครับนี่คือวัฒนธรรมการเรียนรู้ของสำนักงานชลประทานครับนาย
ตรงจุด